Free game ลุ้นเข้า free game คุณผู้ชมสวยมากครับ แจ๋วจริงๆครับคุณผู้ชมได้ผลจริงๆนะครับสำหรับเทคนิคนี้นะครับสำหรับปั่น5 auto 10นะคุณผู้ชม
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตาม แต่ถ้าอยากเล่นตามก็ขอให้รวยๆกันนะครับ
เอาละครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Boy and the Gang ครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับมาเล่นเกมสล็อตมาจองเวย์2นะครับของค่ายสล็อต PG นะครับสำหรับเกมยอดนิยมเกมนี้นะครับคุณผู้ชมสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจนะครับอยากจะเล่นเกมค่ายเดียวกับผมนะครับสามารถ add มาได้ที่ @084WGHQQ นะครับ มีแอดข้างหน้าด้วยนะครับคุณผู้ชมสามารถเข้ามาเป็นครอบครัว Boy and the Gang ด้วยกันได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับเทคนิคที่ผมจะมานำเสนอคุณผู้ชมนะครับก็คือเทคนิคนะครับการปั่นนะครับ5ทีนะครับแล้วก็กด auto นะครับ10ทีนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับคุณผู้ชมจังหวะนี้อ่ะสวยครับ Y คูณ2ที่คูณ2มา90บาทครับโอเคโอ้โห scatter มา2ตัวนะคุณผู้ชม อ่ะ พอครบ5ทีนะครับผมก็จะกดไปที่ auto spin 10ทีนะครับนี่เป็นเทคนิคการเข้า free spin นะครับคุณผู้ชมผมเคยทำคลิปนี้ไปแล้วนะครับ เคยนำเสนอนะครับเทคนิคนี้ไปแล้วนะครับทุกคนสำหรับปั่น5 auto 10นะครับผมจะเรียกเป็นเทคนิคนี้แล้วกันครับง่ายๆนะครับโอเคครับจังหวะนี้คูณ2มาที่60บาทนะครับคุณผู้ชมได้มา62บาท50ตังค์นะครับ อ่ะ ไปดูกันต่อนะครับว่าจะเข้า free spin จริงไหมนะครับเพราะว่าเคยทำไปแล้วนะ อ่ะจังหวะนี้ไหลลงมา โอ้โห น่าเสียดายครับผู้ชม แต่สังเกตนะครับว่า scatter มาบ่อยมากๆนะครับทุกคน มาเอาหน่อยครับผม อ่ะครบแล้วนะครับเราก็จะปั่นไปอีก5ทีนะครับทุกคน ทางนี้2 3ครับ ทางที่4มาครั้งที่5มา โอ้ยังเงียบอยู่นะคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ยังเงียบอยู่ครับตอนนี้ก็จะกดไปอีก10ทีนะครับสำหรับ auto spin นะครับทุกคน ไป
东园一点红。
ได้มา12บาทนะคุณผู้ชมคูณ2ไม่มานะครับน่าเสียดายมากครับ มา โอเคครับจังหวะนี้คูณ1ได้มา15บาทคูณ2มาอีก210บาทนะครับคุณผู้ชม มาไหลลงมาครับ ได้มา225บาทนะครับคุณผู้ชม ไปครับนะ ตอนนี้ก็ถือว่ายังเงียบอยู่นะครับทุกคนยัง ไม่มานะครับแต่ว่า ส่วนมากจะมาประมาณ เรากด auto ครั้งที่3นะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า จะมาไหมนะครับยังใช้ได้อยู่ไหมนะครับสำหรับเทคนิคการปั่น5 auto 10นะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อ่ะ80บาทที่คูณ1จังหวะนี้ Y 1ตัวคุณผู้ชมร้อยมา110บาทนะครับได้มา110บาทคูณ3ได้มาอีก75บาทนะครับ โอเคครับได้มา265 บาทนะครับ
东园一点红。
สวยครับ วาย2ตัว450 บาทโอเคได้ต่อทุนนะครับ475 บาทนะครับรวมมา auto ไปอีก10 ทีนะคุณผู้ชมทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ โอเคครับ5 บาทนะครับคูณ2มาครับคูณ2มาอีก30 บาทนะคุณผู้ชม คูณ3 240 บาทครับสวยมากจังหวะนี้คูณ5มาอีก75 บาทครับได้อยู่มา ไหลลงมาครับ เปรียบที่350 บาทนะคุณผู้ชม มาครับโอเคจังหวะนี้ลุ้นเข้า free game ลุ้นเข้า free game คุณผู้ชมสวยมากครับแจ๋วจริงๆครับคุณผู้ชมได้ผลจริงๆนะครับสำหรับเทคนิคนี้นะครับสำหรับปั่น5 auto 10นะคุณผู้ชม ยังถือว่ายังใช้ได้อยู่นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาลุ้นกับ free game กันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะคุณผู้ชมจังหวะนี้สวยครับเบาๆไปวาย1ตัว25 บาทคูณ4มาไหมครับ60 บาทโอเคคูณ6คูณ6ได้มา150 บาทนะคุณผู้ชมคูณ10ว่าไงครับ คูณ10ไม่มานะครับปิดไปที่235 บาทนะคุณผู้ชม มา โอเคครับวาย1ตัวอีกแล้วนะครับจังหวะนี้คูณ4 20 บาทนะคุณผู้ชม คูณ6ว่าไงครับคูณ6มาอีก360โอเคครับวาย2ตัวนะครับจังหวะนี้ 2,000 บาทคุณผู้ชมสวยมากครับ 2,000 บาทนะครับที่คูณ10เมื่อกี้โอเคแจ๋วมากคุณผู้ชม big win ไปนะครับ ได้อยู่ big win ไปครับ big win ไปคุณผู้ชม mega win ไปแล้วนะครับจังหวะนี้ mega win โอเค 2,300 กับอีก90 บาทนะคุณผู้ชมสวยมากครับสำหรับ mega win นะครับ แจ๋ว ได้อยู่ครับ ไปครับดูเกมกันต่อดีกว่านะครับคุณผู้ชม โอเคครับ Y 3ตัวแบบนี้ที่คูณ4มาอีก540นะคุณผู้ชมกับ Y 1ตัวที่คูณ6คูณ6มาครับ595 บาทนะครับคุณผู้ชม มา Y 3ตัวครับจังหวะนี้120 บาทนะครับได้มา340ครับคุณผู้ชมคูณ6มา ปิดไปที่460 บาทนะครับ มาเหลือโอกาสอีก3ครั้งคุณผู้ชม มา last free spin ไม่มานะครับ โอเคครับ total win ไปนะคุณผู้ชมจังหวะนี้มาลุ้นกันนะครับ total win ไป 3,680 นะครับ โอเคครับถือว่าสวยอยู่นะคุณผู้ชม 3,680 นะครับแจ๋ว ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเทคนิคในวันนี้นะครับที่นำมานำเสนอให้คุณผู้ชมทุกท่านได้รับชมนะครับเทคนิคการปั่น5 auto 10นะครับสามารถนำไปใช้ได้นะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจนะครับอยากเล่นเกมค่ายเดียวกับผมนะครับที่มีกำไรดีๆแบบนี้นะครับ add มาได้ที่ @084WGHQQ นะครับคุณผู้ชม สามารถ add มาเป็นครอบครัวเดียวกันได้นะครับสำหรับครอบครัว Boy and the Gang นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับวันนี้ผม Boy and the Gang ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ